สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับน้องบีมี่อีซูซุเมโทรสาขาชัยพฤกษ์ปากเกร็ดค่ะ วันนี้นะคะบีมพารถสวยอีกหนึ่งคันมาค่ะ คันนี้นะตั้งชื่อว่า Mu-X Active แปลงร่างค่ะทำไมถึงว่าตั้งว่า Active แปลงร่าง เพราะว่าคันนี้ถ้าพี่ดูจากหน้าคลิปตรงด้านหน้าบีมแบบนี้นะ พี่จะมองว่าเฮ้ยน้องบีมใช่หรือบอกรุ่นผิดหรือเปล่า ไม่ผิดจ้ะ คันนี้เป็นรุ่น Mu-X หนึ่งจุดเก้า Active นะคะ แต่ว่าแปลงร่างจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าค่ะ ว่าคันนี้แปลงร่างอะไรบ้าง ไปชมกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะมาเริ่มกันที่จุดแรกกันเลยนะคะ บีมขอเริ่มจากชิ้นใหญ่เลยตรงด้านนี้ ด้านชิ้นใหญ่ตรงนี้ที่บีมเกริ่นถึงก็คือตัวกันชนด้านหน้าเลยสำหรับตัวรุ่น Active อะค่ะ บีมเคยบอกหลายคลิปมากเลยว่าตัวชิ้นนี้ ชิ้นนี้ นี้ นี้เปลี่ยนได้หมดนะคะ เพราะว่าเบิกศูนย์แล้วก็เอามาประกอบใส่อะไรทีละชิ้นได้ แต่ชิ้นที่บีมบอกว่าเออพี่ชิ้นที่ราคาแรงเนี่ยคือชิ้นเขี้ยวล่างตรงนี้ค่ะ เนื่องจากว่าเขี้ยวล่างตรงนี้นะพี่นะ มาพร้อมกันชนด้านหน้าทั้งชิ้นงานนะคะ เวลาที่เราจะติดตั้งเนี่ย เราจะต้องถอดกันชนด้านหน้าทั้งชิ้น ตรงนี้ไปทำสีแล้วก็ทำทุกอย่างให้เหมือนกับตัวท็อปเลย อีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวกันชนตรงนี้บีมบอกก่อนเลยว่าเตรียมพร้อมส่งมอบและกับทางลูกค้าบีมเป็น เอฟ ซี อยู่ที่เพชรเกษมอ่าลูกค้าอยู่แถวเพชรเกษมนะคะ ไม่ไกลจากโชว์รูมสักเท่าไหร่ ลูกค้าอยากจะได้แบบให้เหมือนตัวท็อปเลยตรงนี้ ต้องบอกว่าคันนี้เป็นคันแรกนะ ที่บีมทำแบบนี้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวกระจังหน้าชิ้นเดิมอะค่ะ ลูกค้านำกลับคืนไปด้วยสำหรับตรงนี้ก็คือไม่ได้เป็นการ turn หรืออย่างใดนะคะ เด่นๆชัดแล้วก็สวยแบบนี้เลย แต่สำหรับตรงนี้นะคะ ลูกค้าที่เคยเห็นรถ Isuzu มาบ้างเนี่ย ก็อาจจะมองคันนี้เป็นตัวท็อปเลย เพราะว่าเหมือนจริงๆนะคะ แปลงร่างได้แบบลงตัวจริงๆ ถัดมามาที่ชุดของแต่งกันบ้างสำหรับชุดของแต่งด้านหน้านะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสเกิร์ตของแบรนด์ Vazooma X จ้ะ มีตัด layer ความเป็นสปอร์ตนิดนึงนะพี่นะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นขีดแดงใต้ตัวไฟตัดหมอก ในเบ้าไฟตัดหมอกเนี่ยเขาก็จะทำ layer มาให้เป็นตัวสีดำด้าน ตัดรับกับตัวตรงกรอบป้ายทะเบียน พี่ลองสังเกตดูนะ คือมันสวยลงตัวจริงๆ แล้วยิ่งใส่กับป้ายแดงเนี่ย คือสวยจริงๆเลย ต้องพูดว่าคันนี้แต่งออกมาแปลงร่างได้แบบ perfect นะคะ มาอีกทั้งสำหรับตัวเซ็นเซอร์ คันนี้ก็ติดเซ็นเซอร์สเต็ปเดิมค่ะพี่ หน้า สอง จุดมีจอ หลัง สอง จุดมีเสียงนะคะสำหรับตรงนี้เราดูแลให้หมดเลยนะ ราคาไม่แพงนะพี่อยู่ที่ สามพัน บาทเท่านั้น คุ้มค่ากับเงินที่พี่เสียแน่นอนจ้า ในส่วนของตรงนี้ถ้าพี่ๆสอบถามบีมมาว่าเออบีมแล้วทำไมไม่ติดเซ็นเซอร์ สี่ จุดไปเลยล่ะด้านหน้าทั้งๆที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่แล้ว คือหนูแนะนำกับลูกค้าเองว่าไม่ควรเปลี่ยนเพราะว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายสิ้นเปลือง จริงๆอะถ้าสำหรับตัวเซ็นเซอร์ของกระจังด้านหน้าใช่ไหมคะ เราจะชนขนาดนั้นน่ะเซ็นเซอร์ด้านข้างเขาก็บอกกับเราแล้ว มีเสียงระยะให้กับเราแล้ว อะไรที่ไม่คุ้มค่าหนูก็จะแนะนำเลยว่าไม่คุ้มนะคะ แต่ ถ้าอยากได้จริงๆ จัดให้ได้ค่ะ เดี๋ยวไปด้านข้างตัวรถกันบ้างดีกว่า ว่าคันนี้เสริมหล่อแล้วก็แต่งออปชันอะไรบ้างนะคะ มาที่ออปชันด้านข้างตัวรถกันค่ะสำหรับออปชันตรงนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นในส่วนของล้อแม็กตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Lenso Black Angel เก้า นะคะ สวยๆ แล้วก็เป็นขอบ milling แบบนี้เลย แต่คันนี้นะพี่เป็นขอบ ยี่สิบ ไปเลยจ้ะ อ่าเต็มซุ้มล้นซุ้มตัว วี เก้า เนี่ยบีมบอกก่อนนะสำหรับคนที่ไม่ชอบขอบ milling อะค่ะ มันจะมีเป็นดำล้วนเลยก็มี แต่ถ้าสำหรับส่วนตัวหนูนะ หนูว่าตัวขอบ milling อะจะสวยกว่า เพราะมันดูตัด layer กับตัวเขาเรียกว่าโลโก้แบรนด์เขาด้วยก็ลงตัวสุดๆ มาพร้อมคันนี้ไม่ใช่ยางนิโตะจ้ะ ไม่ใช่โตโยจ้ะ คันนี้ใส่เป็นยาง Lenso เลยนะคะ ตรงนี้หน้ายางของลูกค้าเนี่ยจะอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะ เป็นตัวฟินิกนะ ร้านบอกบีมเลยว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่คือลูกค้าตาถึงมาก เออ แล้วก็ลายหน้ายางเนี่ยสวยคล้ายๆโตโยเลย ดอกยางก็ดูสวยดูเหมือนแบบสายฟ้านิดนึงนะพี่ สำหรับส่วนตัวหนูหนูชอบ แล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากนะคะ ถัดมาที่กระจกพับไฟฟ้ากันบ้าง ตรงนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนกระจกพับไฟฟ้าอีกแล้วนะคะ ก็แปลงร่างอะเนาะพี่เนาะ ก็ต้องทำ เพราะว่าตรงนี้คือใช้งานได้จริงแล้วเบิกศูนย์ด้วย ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไฟเลี้ยวก็อยู่ที่ตัวหูกระจกเลยนะคะ หรือเวลาที่เราตบไฟเลี้ยวเนี่ยมันจะขึ้นทั้งแก้มด้านข้าง แล้วก็ตัวกระจกพับไฟฟ้าของเราด้วยนะคะ ตรงนี้ก็สวยๆเบิกศูนย์ดูเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นจ้า แล้วก็มาที่เบ้ามือจับกันบ้างสำหรับตัวเบ้ามือจับตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นดำเงานะคะ ทั้งหมดเลย ในส่วนของตัวดำเงาตรงนี้ ลูกค้าก็แจ้งกับหนูเลยนะว่าขอเป็นดำเงา เบ้ามือฝาถังน้ำมัน ทุกอย่างเป็นดำเงาหมด ก็จัดการให้นะคะพี่ดูแลให้ครบหมดเลย มาที่ด้านท้ายกันบ้างจ้ะ สำหรับด้านท้ายคันนี้นะ อ่า ไม่เหมือนกันอีกแล้วใช่ไหม ตรงนี้ด้านท้ายลูกค้า request ขอเป็นหลัง Masato จ้ะ เพราะว่าชอบดีไซน์ด้านหลังของ Masato มากกว่าเนาะ ตัวดีไซน์อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าใหญ่ของเซต Masato เขาตัว เอ็ม เอ็กซ์ แล้วก็ลักษณะดีไซน์ก็จะเป็นท่อใบไม้แบบนี้นะ แล้วก็จะมีท่อหลอกที่เป็นกลมๆอะค่ะ ซ้อนเข้าไปข้างในอีกทีนึง สำหรับบัมเบอร์ท้ายก็จะตัดเป็นสีบรอนซ์เงิน มีเว้าตัวเซ็นเซอร์ให้กับลูกค้าเลยใช้งานสะดวก แล้วก็สัญลักษณ์โลโก้แบรนด์เขานะคะ ต้องบอกว่าตัวท้ายของ Masato เนี่ยขายดีมากๆนะ เพราะว่าลูกค้าชอบลักษณะดีไซน์แบบนี้ มันตัดรับกับตัวกันรอยท้ายด้วยนะพี่ พี่ลองดู กันรอยท้ายอันนี้จะมาจากของแบรนด์ Freeform นะคะ ราคาก็ไม่แรงอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น ซื้อไว้แล้วก็ใส่อุ่นใจกว่า เพราะว่าการใช้งานจริงๆอ่ะยังไงด้านท้ายเป็นรอยอยู่แล้ว ถ้าลูกค้าเอื้อมเก็บของหรือเอื้อมเอาของขึ้นนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับออปชันนี้นะคะ ที่ลูกค้าคู่ควรจะมีจ้ะ ไปที่ตรงกลางกันบ้าง ตรงกลางตรงนี้เป็นคาดเอวท้ายจากแบรนด์ Freeform กันอีกแล้วจ้ะ คาดเอวมีไฟคือยืนหนึ่งอ่ะ เออ หนูบอกเลยคือยืนหนึ่งจริงๆ สำหรับตรงนี้ในส่วนของโลโก้ของ Mu-X Sport เขาอะค่ะ ก็จะมีไฟในชิ้นงานด้วยนะคะ รวมทั้งตัวขีดเส้นแดงเนี่ยก็คือยาวทั้งเส้นเลยแบบนี้ ดูสปอร์ตลงตัวจริงๆ อันนี้หนูจะไม่เปิดไฟให้พี่ดูนะ เพราะว่าอยากให้พี่อะดูในส่วนของตัวเวลาที่ไม่เปิดไฟล่ะ ขับตามหลังจะประมาณไหน ก็จะประมาณนี้เลย ไฟจะติดในกรณีที่เราเปิดไฟหรี่นะจ๊ะพี่จ๋า ถัดขึ้นไปด้านบนกันบ้าง อ่า ด้านบนจะเป็นตัวสปอยเลอร์ สวยๆแบบนี้ แล้วก็ไม่ได้ชิ้นใหญ่เกินไป ก็ต้องมาจาก Masato กันอีกแล้วจ้ะ อ่า สปอยเลอร์ Masato สวยๆแบบนี้นะคะ ราคาก็ไม่แรงนะพี่นะ Masato ตอนนี้มีการปรับลดตัวราคาลงมานิดนึง ตัวสปอยเลอร์เนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับพี่ๆที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดกับบีมได้เลยนะ ไปที่ชิ้นสุดท้ายของรถคันนี้กันจ้ะ ด้านบนเลยสำหรับตัวราวหลังคา โอ้โห คิดว่าตัวท็อปจริงๆนะ คือมองด้านข้างเนี่ย หรือด้านท้ายอะตัวท็อปชัดๆ แปลงร่างจริงๆ แล้วก็หล่อไม่ได้แต่งเยอะชิ้นจนเกินไป แล้วนี่แค่ออปชั่นภายนอกนะพี่นะ ยังไม่รวมด้านในนะว่าจะว้าวขนาดไหน สำหรับตรงนี้ลูกค้านะคะ เลือกติดเป็นตัวราวหลังคาติดหลอกนะคะ เพิ่มเติมเข้าไป แต่พี่ไม่ต้องตกใจนะสำหรับตรงของเขาเรียกว่าเสาอากาศ เออ ไหนๆก็จะแปลงร่างแล้วทำไมไม่เปลี่ยนไปอยู่ด้านหลังใช่ไหม จริงๆลูกค้าต้องการจะเปลี่ยนค่ะ แต่ว่าสำหรับตัวฤกษ์อะค่ะ รับรถของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างกระชั้นชิดกับตัวรถที่ลงสต็อกพอดี ก็เลยใช้เวลาในการดำเนินการนะคะไม่ทัน เดี๋ยวยังไงถ้ามีการปรับตรงนี้ออก เดี๋ยวหนูจะถ่ายคลิปให้พี่ๆดูอีกทีนึงเป็นแนวทางนะคะสำหรับพี่ๆที่อยากจะทำหรือว่าสนใจที่จะทำอยู่นะคะ ก็ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวยังไงเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าข้างในคันนี้แต่งอะไรบ้างไปชมกันจ้า ข้ามมาถึงภายในกันแล้วนะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัว เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสาม ค่ะพี่ๆ ด้านนี้ก็คือจะมีจอเข้ามาแล้ว เดี๋ยวพี่ดูเลย จอขนาดเนี่ยเป็น เจ็ด นิ้วนะ แต่สำหรับลูกค้าที่เคยสอบถามบีมมานะ ในเพจหรือว่าโทรเข้ามาแบบนี้ค่ะ คิดว่าตรงเนี้ยเบ้าอ่ะมันจะเล็กกว่าจริงๆอะค่ะ ตัวจอเนี่ยไซส์ขนาดตัวเบ้าเขาอะค่ะ เท่ากันเลยนะ ตัวหน้ากากตรงเนี้ยเท่ากันหมดเลย แต่แค่พื้นที่ในส่วนของตัวจอเนี่ย เขาเรียกว่าเว้าเข้าไปนิดนึง ก็คือขนาด เจ็ด นิ้ว แต่ถ้าถามหนูนะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะพี่จริงๆ เพราะว่าตัวจออะ การใช้งานใช้ได้เหมือนกันหมด เหมือนตัวท็อปแล้วก็รองท็อปเลย ใช้งานตัว Apple CarPlay ไร้สายเป็น wireless ได้เลยนะคะ รวมทั้งตัว Android Auto ก็สามารถใช้ได้ รองรับทุกอย่างให้กับลูกค้าหมด แล้วก็ตรงนี้ไม่มี Navigator ซึ่งตอนนี้ตัวท็อปก็มีการตัด Navigator ทิ้งไป ก็เท่ากับว่าจอเราอะใช้ได้เหมือนกัน แต่แค่ไซส์ เจ็ด นิ้วแค่นั้น ไม่มีผลต่อการใช้งานค่ะ อย่างคันนี้ลูกค้าก็ถามบีมว่าเออน้องบีมต้องเปลี่ยนไหม บีมก็บอกไม่ต้องเปลี่ยนหรอกพี่เสียดายตังค์เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ลูกค้าก็ใช้จอเดิมนะคะ มาพร้อมตัว multifunction ต่างๆของลูกค้าแล้วด้วย รับสายวางสายกับลูกค้าได้เลย ตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงเลื่อนซ้ายขวาใช้งานได้หมด รวมทั้งฟังก์ชันที่ใช้งานของ Siri ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับพี่ๆที่สอบถามบีมมาว่าบีมพี่อยากติดหลอกฝั่งเนี้ยอยากเสียตังค์พอมีฝั่งหนึ่งใช่ไหมไม่เสียตังค์ก็อยากเสียตังค์เพิ่มติดได้ไหมติดได้แต่ว่าติดตั้งหลอกนะพี่นะ ก็เพิ่มเขาเรียกว่า ความหรูหราให้ตัวรถมากขึ้นให้ดูมีสองฝั่งแต่ว่าใช้งานไม่ได้จริงนะคะสำหรับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยราคาเพิ่มตรงนี้ก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่าเดิมจ้ะโอเค มาที่ตัวเบาะหนังกันบ้าง พรีเมียมคันนี้ พี่ดูนะคือเนื้อสัมผัสอะผิวของตัวคันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นหนังแท้เลยแล้วก็การเดินด้ายอะไรเนี่ยคือสวยลงตัว เวลาที่ลูกค้าเห็นใช่ไหมเบาะหนังแท้เนี่ยไม่ต้องกังวลว่าเออทำไมมันดูแบบย่นย่นนิดนึงหนูบอกเลยว่าเบาะหนังแท้เขาจะลักษณะ texture เขาจะประมาณนี้เลยพี่ แต่เมื่อลูกค้านั่งไปเมื่อไหร่ความรู้สึกมันจะนุ่มกว่า พื้นผิวเนี่ยจะละเอียดกว่า พี วี ซี แล้วก็การเดินด้ายพวกนี้ค่ะในลักษณะการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าเบาะหนังแท้เนี่ยทนจริงๆ พี่ๆใช้งานเนี่ยไม่ต้องกังวลว่ามันจะลอกล่อนง่ายหรือเปล่าตรงนี้มั่นใจได้เลยว่าการดูแลรักษาถ้าลูกค้าดูแลรักษาดีบีมบอกเลยว่าใช้ได้เป็นสิบปีแน่นอนรวมทั้งแผงประตูข้างเนี่ยก็ทำเป็นสีเดียวกับตรงนี้ด้วยราคาเบาะหนังแท้นะสำหรับพี่ๆที่ไม่เคยดูคลิปบีมตรงนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแต่ถ้าเป็น พี วี ซี หนึ่งหมื่นสองพัน เบาะหนังแนปป้า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นได้เลยนะคะแต่สำหรับตัวเบาะหนังแนปป้าสีก็จะมีให้เลือกน้อยหน่อยก็ ลองดูว่าชอบประมาณไหนหรือขอดูรูปจากหนูก่อนก็ได้ก็ตัดสินใจนะคะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวเบาะหนังตรงนี้ อ่ะแล้วก็ไปที่ตัวออปชันของตัวพรมกันก่อนข้ามไปฝั่งนู้นเนาะคันนี้ลูกค้าบีมเลือกติดตั้งเป็นพรม หก ดี แล้วก็มีดักฝุ่นเข้ามาด้วย พรีเมียมจริงๆตรงนี้บีมบอกเลยนะ จริงๆแล้วชุดนี้ค่ะ คือปกติที่บีมติดตั้งให้ลูกค้าใช่ไหม มันจะมีแค่ตัวพรมพื้นอย่างเดียว ราคา สองพันแปดร้อย บาท แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนบอกว่าบีมพี่จะเอาแบบคันนี้เลย มีสีให้พี่เลือกไหม มีเยอะแยะมาก แล้วก็ไอตัวดักฝุ่นนะคะ มันมีลายให้ลูกค้าเลือกด้วย ถ้าชอบก็สนใจสั่งซื้อกับหนูได้ หรือว่าออกรถไปแล้วอยากได้พรมเพิ่มเติมก็แจ้งกับหนูได้เลย ราคาตรงนี้นะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น แล้วก็มีสีให้เลือกแบบเยอะมากเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยจ้า ค่ะ แล้วก็ออปชันถัดไปนะสำหรับตัวกุญแจพับ ในส่วนของกุญแจพับอะอย่างที่บีมบอกว่าจากเดิมดอกของตัวรถ Isuzu จะเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นกุญแจไขแบบนี้เลยนะคะ ถ้าสำหรับตัวบีมใช่ไหม บางทีเราเป็นคุณผู้หญิงแบบเนี้ย แล้วกุญแจอันเนี้ยอาจจะแทงกระเป๋าเรา กระเป๋าเราซื้อมาแพงอะเนาะ ก็เสียดาย หรือว่าเป็นผู้ชายก็ห้อยติดตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่คุณผู้ชายชอบทำ บางทีมันอาจจะดูเกะกะหรือไปแทงตรงส่วนตรงนี้ของเรา ก็แนะนำเป็นตัวกุญแจพับนะคะ แบบนี้ ลูกค้าเนี่ยซื้อไปอ่ะบีมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ถ้าสมมติว่าอยากได้แค่กุญแจพับ ไม่เอาตัวอัปเกรดนะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ลูกค้าจะได้กุญแจแบบนี้ สอง ดอก นะคะ รวมทั้งบีมอ่ะจะกัดดอกกุญแจให้กับพี่ด้วย คือคุ้มไม่ไหวอ่ะ หนูบอกเลยออปชันเนี้ยคือขายถูกมาก แทบจะไม่ได้อะไรเลย แต่ว่าอยากจะให้ลูกค้ามีออปชันแบบนี้ค่ะ ไว้ใช้งานแล้วก็สะดวก ซื้อรถไปทีเดียวได้ไม่ต้องไปทำเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็การใช้งานตรงนี้ก็คือเราปลดล็อกหรือว่าล็อกรถนะคะจากดอกนี้ได้เลย คือพี่สามารถใช้ดอกนี้ได้เลย แล้วก็เวลาที่จะเอาตัวกัดดอกตรงนี้ออกก็คือกดแค่โลโก้ Isuzu แบบนี้นะคะ ออกมา อ่ะ นี่กดออกมาแค่นี้เอง เดี๋ยวหนูลองทำให้ดูอีกที นี่นะคะ เรากดที่โลโก้ Isuzu แบบนี้ ตรงเนี้ยก็คือดอกกุญแจกัดดอกไว้แล้วเรียบร้อย และลูกค้าไม่ได้แค่ดอกเดียวนะ คือหนูให้ไปสองดอกแบบนี้เลย แล้วก็กัดดอกให้สองดอกเลยนะคะ เท่ากับว่าตัวรถคันนี้ลูกค้าจะมีกุญแจใช้สำหรับไขรถได้เนี่ยสี่ดอกเลย ราคาคุ้มค่ามาก แล้วก็ ถ้าอยากได้ตัวอัปเกรดกันขโมยด้วย ก็จะเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ ก็ทั้งหมดจะอยู่ที่ สามพัน บาท รวมอัปเกรดกันขโมยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับออปชันนี้ที่ราคาไม่แพงแล้วก็คู่ควรที่จะมีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันถัดไปกันค่ะ คันเร่งไฟฟ้ากันบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นแบรนด์เดิมเลยที่บีมเคยรีวิวหลายคลิปมากนะคะสำหรับตัว A-Box นั่นเอง ราคาตอนนี้ของตัวเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะพี่นะ ตรงนี้เขารับประกันให้กับลูกค้าค่ะ สาม ปี แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าเออพอติดไปแล้วปุ๊บน้องบีมมันจะเขาเรียกว่ามีปัญหากับตัวรถหรือเปล่า ไม่มีแน่นอน แล้วก็ ตัว warranty เนี่ยไม่ขาดนะพี่นะ warranty จะอยู่ใน warranty เหมือนเดิมเลย รวมทั้งสำหรับตรงนี้นะ เขาจะเป็นซ็อกเก็ตตรงรุ่นด้วย ก็สบายใจหายห่วงนะคะ อีกทั้งสำหรับคันนี้ก็จะทำเซ็นเซอร์ในส่วนของหน้ากับหลังใช่ไหม ตัวเซ็นเซอร์สำหรับจอด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบไหน จะเป็นแบบนี้เลย เวลาที่เราปิดใช้งานนะคะ จะขึ้นแบบนี้นะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเปิดการใช้งานนะคะ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้เลย เซ็นเซอร์บอกระยะทางซ้ายแล้วก็ขวานะคะสำหรับพี่ๆที่ไม่เคยดูคลิปบีมเนี่ย เดี๋ยวบีมลองไปทำให้ดูนะ อ่ามันจะเป็นสัญลักษณ์แล้วก็บอกแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวรถเราก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเซ็นเซอร์ตรงนี้หน้าหลังอยู่ที่ สามพัน บาทเท่านั้นนะพี่สนใจก็สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยจ้า ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับเจ้า Mu-X คันนี้ข้างๆบีมนะคะคันนี้จะไม่ใช่ตัว Ultimate นะพี่นะก็จะเป็นตัว Active เดี๋ยวบีมจะตั้งหัวคลิปว่าแซงว่า Ultimate เออให้ดูแบบนะแต่ไม่รู้ลูกค้าจะแอบแบบแซวอายุหรือเปล่านะใช้คำนี้แต่หนูว่ามันแบบน่ารักดีนะคะแล้วก็คันนี้อย่างที่บีมแจ้งไปว่าเตรียมพร้อมส่งมอบกับทางลูกค้าบีมและครอบครัวลูกค้าอยู่ที่เพชรเกษมก็คือใกล้ๆนะคะเตรียมพร้อมส่งมอบแล้วก็ฤกษ์ดีคันนี้ก็รอรถมานานเหมือนกันรอจนได้ เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นะคะแต่บีมบอกเลยว่าลูกค้าที่ซื้อ เอ็ม วาย ยี่สิบสาม สำหรับตัวรุ่น Active นี้นะคุ้มแน่นอนเพราะตัวจอทุกอย่างค่ะมีฟังก์ชันให้ครบแล้วรวมทั้ง guide lane นะมีมาให้ครบตั้งแต่ตัวรุ่น Active แล้วด้วยก็คุ้มค่าแน่นอนเดี๋ยวขอแจ้งสนนราคานิดนึงนะคะมีลูกค้าสอบถามบีมหลายคลิปว่าทำไมไม่บอกราคารถเลยเท่าไหร่นะสำหรับข้างๆบีมตรงนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน บาทสำหรับสีขาวมุกแต่ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินนะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทจ้ะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวรถ Mu-X Active นะคะอยากแต่งประมาณไหนหรืออยากจะได้ข้อมูลตรงด้านไหนเพิ่มเติมก็โทรมาหาบีมเลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หก ห้า หก สอง เก้า สาม ค่ะเบอร์นี้ขึ้นไลน์เลยนะคะส่วนอีกเบอร์หนึ่งเบอร์สำรองนะจ๊ะจะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เก้า เก้า สี่ เจ็ด เก้า ค่ะเบอร์นี้ไม่ได้ขึ้นไลน์นะคะพี่ๆรวมทั้งตอนนี้บีมมี ไลน์ แอดแล้วนะเดี๋ยวบีมจะทิ้งลิงก์ตัว ไลน์ แอดไว้ข้างล่างคลิปรวมทั้งตัว คิว อาร์ Code ให้กับพี่ๆด้วยจะได้สแกน คิว อาร์ Code กันนะคะส่วนช่องทางการติดต่อน้องแนนนะคะทีมงานของบีมเหมือนกันจะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า สี่ เจ็ด หก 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 นะคะเป็นเบอร์นี้เลยน้องแนนขึ้นไลน์เหมือนกันบางทีติดต่อบีมไม่ได้แบบนี้ค่ะแล้วบีมติดลูกค้าใช่ไหมบีมก็จะทิ้งรายละเอียดไว้ให้กับน้องแนนด้วยเสมอเหมือนกันแล้วก็สอบถามได้ทั้งคู่เลยซื้อกับใครก็เหมือนซื้อกับบีมเลยนะคะยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับตัวรถ Mu-X ข้างๆบีมหล่อๆคันนี้วันนี้บีมขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ลูกค้าเปลี่ยนป้าย